โดเรมอนตอนการ์ดปีศาจ
โดเรมอน ฉันมีเรื่องสำคัญมากเลยอะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนฮะอยู่ที่ไหน
เอ๊ะฮะเรื่องสำคัญอะไรของโนบิตะเขาไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรอมั้ง คงจะไม่พ้นพวกขอยืมเครื่องผลิตเงินนะสิฉันรู้อยู่แล้วละไปเที่ยวกันดีกว่า
เฮ้ยไม่อยู่ตอนสำคัญแบบนี้ได้ไงอะทำไงดีอยากได้300 เยนตอนนี้ไม่งั้นแย่ ทำไงเนาะ ตรงที่นอนโดเรมอนมีอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ยนี่อะไรอะ เหมือนเสืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ หืม อะไรอะ
คนที่เรียกข้าออกมาคือเจ้ากันเหรอ
ปีศาจ อะไรไม่เอาปล่อยเขานะปล่อย
ไม่จะต้องหนีกันเลยนี่นา
อย่านะ
เดี๋ยวเนี่ยไม่ค่อยเรียกผมเลยก็เลยอุตส่าห์ดีใจที่นานๆจะได้โดนเรียกออกมาแท้ๆเลยนะครับเนี่ย ก่อยก่อยก่อย
คือไอ้นั่นมันเครื่องเรียกปีศาจออกมาเหรอ
ใช่ทั้งที่ไม่รู้กันเหรอเนี่ย
แต่ว่าฉันไม่มีธุระอะไรกับปีศาจนะ
ดีดีดีไหนๆก็ไหนๆแล้วรับนี่ไปเลยนะการ์ดปีศาจ
การ์ดปีศาจเหรอ
ชื่อใช่ใช้ง่ายมากเลยสั่นหนึ่งครั้ง300 เยน
ฮะ
เป็นไง
300 เยนเหรอ ไม่เอาอะถ้าให้ปีศาจทำอะไรให้แล้วก็จะถูกเอาวิญญาณไปอะดิ
โอ้ยโบราณเฉิบเบอะมันไม่ใช่ยุคที่จะเอาวิญญาณมาแลกกันแล้วนะจ๊ะสมัยนี้มันต้องส่วนสูงส่วนสูงส่วนสูง
ส่วนสูงเหรอ
ทุกๆ300 เยนส่วนสูงจะลดลง1 มิลแค่มิลเดียวเองนะเตี้ยนิดเดียวเองนะ
1 มิล
ใช่1 มิลเองมันเตี้ยนิดเดียวเองอะ แทบไม่รู้สึกเราบอกให้
แต่ว่าถ้าใช้เยอะฉันก็จะเตี้ยลงเตี้ยลงสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยโอ๊ยแบบนั้นฉันไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาเลย
ก็ไม่เห็นต้องใช้เยอะนี่นาแค่มีไว้เฉยๆก็ไม่เห็นจะเป็นไรไปเลยใช่ป่ะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรเลยอ่ะถือว่าช่วยกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะประกันอย่างดีเลยนะนี่เอาสบู่ผ้าเช็ดตัวแล้วก็กระดาษทิชชู่ไปด้วยเลยนะทีเนี้ยนะถ้าไม่มีลูกค้าแล้วก็แย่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 แน่ๆแต่ยังเด็กอยู่ใช่ป่ะยังไงซะนางก็ยังโตได้อีกอ่ะ
เนาะจริงด้วยถ้าใช้แค่นิดนึงแล้วก็หยุดใช้ก็โอเค
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เอางั้นตกลง ขอการเป็นนี้ก็แล้วกันนะ
ขอบใจมากขอบใจได้ช่วยนะทุกๆเที่ยงคืนส่วนสูงก็จะลดลงตามสูตรที่ใช้ไปในวันนั้นแล้วนะจะไปก่อนละบ๊ายบาย จุ๊บ
ลองดูดิ เฮ้ยได้300 เยนจริงๆด้วย ซื้อการ์ตูนที่อยากได้แล้วอ่ะ
การ์ตูนนั่นน่ะได้มาจากไหนเหรอ
ฉันซื้อมาสิไม่ได้ไง เห็นเป็นไรสักหน่อยนี่
ทำเป็นว่าคนอื่นหน่อยหน่อย เฮ้ย เอ๊ะทำให้มันรู้สึกแปลกๆแฮะ การ์ตูนนั่นน่ะได้มาจากไหนเหรอ
ฉันซื้อมาสิไม่ได้ไง เห็นเป็นไรสักหน่อยนี่
ทำเป็นว่าคนอื่นหน่อยหน่อย เฮ้ย เอ๊ะทำให้มันรู้สึกแปลกๆแฮะ
พอเที่ยงคืนก็จะเตี้ยลงใช่ไหมแต่ว่ามันก็แค่มิลเดียวเองนี่นะ คงไม่เป็นไรละมั้ง เตี้ยลงไหมเนี่ย เอ๊ะ เท่าที่ดูก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนี่ดีจังดีจังถ้าเป็นแบบนี้ใช้อีกสัก 2-3 มิลก็น่าจะไม่เป็นไรอะเนาะ เอ้ยไม่สิถ้าใช้ไป1 เซนก็คงไม่ค่อยมีใครเห็นหรอก เอ้ยถ้าใช้อีกสักเซนแล้วก็ ก็ดีดิเอาละใช้แล้วกัน1 2 3 4โอ้โหเยอะแยะ
เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
3,000อุ้ย ไม่เป็นไรไม่มีอะไร
เอออะไรเหรอ
ไปแล้วนะครับ ชิซุกะ ขากลับไปแวะร้านหนังสือกันไหม
อ๋อ ไปสิจ๊ะ
อ่ะอันนี้ครับ เอาทั้งหมดนี่แหละครับ
ซื้อเยอะจังเลยนะจ๊ะเนี่ย
ก็ไม่ได้ใช้เงินค่าขนมฟุ่มเฟือยนะ
ดีจังเลยนะ ฉันก็มีหนังสือที่อยากได้อยู่เหมือนกันน่ะ
เอางั้นเหรอเดี๋ยวฉันซื้อให้เอามา
เออไม่ต้องซื้อให้หรอกจ้า
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ
แต่ว่าโนบิตะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันซื้อเล่มนั้นให้แล้วให้ชิซุกะยืมแล้วกันนะ เท่าไหร่อะ
600 เยนหรือว่า900 เยน
นี่โนบิตะ
เอ้ย
ยุ้ย
คือพวกฉันอยากได้สเก็ตบอร์ดนะ
ใช่ใช่สเก็ตบอร์ด
แบบนั้นซื้อไม่ไหวหรอก
เอ้าก็แค่สะบัดสะบัดการ์ดนั่นใช่ไหมล่ะฉันเห็นน่ะ
เออได้ซื้อแล้วก็ให้พวกฉันยืมก็ได้ที่ได้ใช่ปะ
แต่ว่า
ได้จะบอกว่าซื้อหนังสือให้ชิซุกะได้อะแต่ว่าซื้อให้พวกฉันไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
ซื้อการ์ตูนลดลง1 เซนสเก็ตบอร์ด2คืนนี้คงโดนเยอะเลยอ่ะ พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว เฮ้ยเช้านี้ฉันไม่กล้าส่องกระจกเลยอ่ะ ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย
ทานได้นะครับ
โนบิตะนี่ลูกตัวเล็กลงหรือเปล่าเนี่ย
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ
นี่ โนบิตะ โนบิตะโนบิตะ ไหนเรามายืนเทียบกันดูสิ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
อ้าวอ๋อ
ออกไปเที่ยวดีกว่า ลดลงเยอะเลยนี่
เฮ้ยโนบิตะ
ฮะ
ฉันโดนดูดต่อไปในสเก็ตบอร์ดบนถนนด้วยล่ะ แล้วก็พอไปได้ตรงระเบียงก็ไปชนกับประตูกระจกเข้ามันก็เลยแตกด้วย
เหรอแย่เลยเนาะ
จ่ายค่าชดใช้มาฉันหน่อยเลย
อะไรกันเล่า
โนบิตะเฮ้ยฉันไปเล่นสเก็ตบอร์ดตรงระเบียงนะแจกันดอกไม้ก็เลยกลิ้งล้มตกลงมาเลยล่ะเดี๋ยวเขาบอกว่าตั้ง100,000เชีย
100,000เลยเหรอ
ใช่
ก็เพราะสเก็ตบอร์ดของนายนั่นละ
โอ้ยเป็นลม
ตัวแสบเลยละบอกให้
ใช่รับผิดชอบมาเลยนะ100,000อะ
ส่วนสูงของฉัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ยังสูงอีกได้เยอะเลยอ่ะ
เป็นการ์ดที่ใช้ง่ายดีจังเลย ยืมมาจากโดเรมอนเหรอฮะ
โอ้ยส่วนสูงของฉันมีแค่นี้เองเหรอมีแค่นี้เองเหรอแค่นี้แค่นี้ไม่เอาแล้ว ไม่ใช่แล้ว ฉันไม่ใช้การบ้าบอเลยนั่นอีกแล้วอ่ะไม่เอา
เงินค่าขนมไม่พอโอ้ยแย่เลยนะเนี่ยขอยืมไปหน่อยละกันนะ
กลับมาแล้วครับ เสียง กริ๊ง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 
เดี๋ยวแม่ไปข้างนอกนะจ๊ะ เนี่ยทำงานอย่างนี้ก็คุมงบได้เป๊ะเลย
เอ้ย
เพราะอะไรกันเนี่ยทำหน้าแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะถ้าเงินเดือนออกเดี๋ยวเอาคืนให้นะ
ทำไม โดเรมอน
เป็นอะไรไปอ่ะ
โดเรมอน
การ์ดเหรอจะอะไรกันเดี๋ยวเหรอโนบิตะนะทำแบบนี้ได้ยังไงกันเล่าเหรอ
คือว่า ฉัน
เฮ้ยไม่ได้นะ ใช้ไป400,000
ใช่เนี่ยการ์ดใบเนี้ย
โห400,000เลยนะใช้ไปแล้วงั้นก็ แปลว่ารวมแล้วเป็น130 เซน แล้วตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวนายก็จะตัวหดเล็กลง
ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากจะหายไปอ่ะ
ลองไปคุยดูจะดีกว่านะ
เอ้ยเจ้าเองก็เหลือไปไก่การ์ดค่าตีแปดใช้ครอกนะ
ใช้ไปตั้ง400,000เลยเหรอ
โอ้สีสายกันเหลือขอบคุณตากิ้วหลายเด้อ
คือว่าเรื่องเงินน่ะยังไงผมก็จะใช้คืนให้นะครับอย่ามาเอาความสูงไปได้ไหมล่ะครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเนอะอย่ามากลับคำพูดนะบอกให้ ฉันต้องมองเห็นเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นแล้ว เอา00แลกกับเงินเอาตามสัญญาที่ให้กันไว้ตอนแรกน่ะดีแล้วไปเลยนะเที่ยงคืนเจอกันเออฮ่าฮ่า
เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้นะก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
จะทำยังไงดีอะ
มันคงจะหดหายไปเลย
ไม่นะ
จะไม่รักษาสัญญาเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วนะ
อ้า ไม่เอาตัวจะหดเล็กลงแล้วหายไปเฉยๆเลยเหรอไม่เอานะ
ทำยังไงเล่า จะเที่ยงคืนแล้วสินะ เอ้ยเริ่มหดลงแล้ว โอ้ยหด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 โอ้ย หดลงเร็วมากเลย อยู่ที่ส่วนสูงปกติแล้วได้แล้ว
จริงเหรอ ชัยโย คำนวณได้ถูกเป๊ะเลยนะเนี่ย
ไม่ได้คำนวณถูกเป๊ะอะไรหรอกนะ โชคดีที่ฉันใช้ลำแสงขยายร่างทำให้ตัวนายใหญ่ขึ้นเอาไว้ก่อน เป็นไงล่ะเข็ดไหมล่ะจำไว้ด้วยนะอย่ามาทำอะไรตามใจชอบลับหลังฉันแบบนี้ เอาละไปเผาการ์ดนั้นแล้วก็ทิ้งมันซะเลย
โอ้เผาเหรอ โอ้เสียดายออกอ่ะ
นี่เผาเลย
ก็มีลำแสงขยายร่างอยู่แล้วใช่ไหมงั้นก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
โถ่โนบิตะนายนี่มันแหม
นี่จะไปไรล่ะอีกนิดเดียวนะ
พอดีนายไม่รู้จักเข็ดเลยใช่ไหม
อะไรเนี่ยแย่มากเลยโหด
เอามานี่เอามา
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ร้ายที่สุดเลยมาโกงกันได้ขนาด
เผาซะ
ใช้ง่ายเดี๋ยวจะตายไปเนอะ
นี้เจ้าเด็กปีศาจ